เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมจุฬามณีหนึ่ง สำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลก ดอกเตอร์เปรมฤดีชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ร่วมรับฟังการบรรยาย สรุปความเป็นมาของโครงการโรงบำบัดน้ำเสียเทศบาลนครพิษณุโลกหนองอีเฒ่า และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียดังกล่าว ซึ่งล่าสุดสามารถทำงานได้เป็นปกติแล้วหลังมีการปรับปรุงระบบไฟฟ้าใหม่
จัดการน้ำเสียของเทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งเกิดขึ้นตามแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เทศบาลนครพิษณุโลกได้รับงบจากกรมโยธาธิการ ได้ให้ งบประมาณและก็ออกแบบให้เทศบาลนครพิษณุโลก ได้มีการเอาน้ำใช้เนี่ยมาบำบัดน้ำเสียเพื่อไม่ให้ปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง สำหรับสถานีนี้เนี่ยเขาเรียกว่า สถานีปรับปรุงคุณภาพน้ำของเทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งอยู่นอกเขตนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองอีเฒ่า ของอำเภอวังทอง ก็มีเนื้อที่ประมาณ สามร้อย กว่าไร่ งบประมาณทั้งหมดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ฉันอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับงบมา สามร้อย กว่าล้าน แบ่งกันเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็น ทำท่อรวบรวมน้ำเสียในเขตเทศบาลเนี่ยเทศบาลเป็นคนจัดการเอง แต่สถานีบำบัดที่นี่รวมทั้งท่อสถานีชักน้ำต่างๆเนี่ยโยธาเป็นคนสร้าง และก็เนื่องจากว่ามีปัญหาอุปสรรคหลายเรื่องด้วยกัน เทศบาลเพิ่งได้ รับมอบ สถานีปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ยจากโยธาเมื่อปีที่แล้วนี้เอง
ระบบบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครพิษณุโลก เป็นระบบที่เรียกว่าระบบบ่อผึ่ง หมายความว่าน้ำ จะมีการรวบรวมมาจากในเมืองนะครับมาที่สถานีสูบน้ำหนองอีเฒ่าแห่งนี้สถานีบำบัดน้ำเสียที่หนองอีเฒ่าแห่งนี้โดยจะมีบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียนี้อยู่หกบ่อนะครับน้ำเสีย จะเข้าไปบ่อแรกเนี่ยเรียกว่าบ่อหมักนะครับหลังจากนั้น ตัวน้ำเสียเนี่ยก็จะค่อยๆไหลล้นเข้าไปที่บ่อที่สองบ่อที่สามจนถึงบ่อที่หกบ่อที่หกจะเป็นบ่อที่น้ำถูกบำบัดโดยธรรมชาติแล้วนะครับก็จะเป็นน้ำที่สามารถใช้ ใช้อุปโภคได้นะครับก็คือสามารถใช้สอยต่างๆถือว่าเป็นน้ำสะอาดซึ่งถูกการบำบัดแล้วแล้วก็จะถูกนำไปใช้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้ครับ ในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียที่บ่อบำบัดน้ำเสียแห่งนี้เนี่ยไม่ไม่เป็นปัญหาใดๆ แต่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของระบบรวบรวมน้ำเสีย ตัวระบบเองเนี่ยซึ่งรับมอบมาจากกรมโยธาธิการและผังเมือง แล้วก็ระบบเก่าเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ พัฒนาให้สามารถที่จะรับน้ำเสียทั้งหมดเนี่ยเข้ามาระบบที่นี่ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับ